สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ มาพบกันอีกแล้วกับแผงจรพระเครื่องนะครับ แผงจรพระเครื่องวันนี้มีอะไรให้พี่ๆได้รับชมกันบ้างนะครับนะสำหรับวันนี้มันแน่นอนพี่นะครับสองร้อยและสามร้อยพร้อมส่งทุกรายการนะครับ วันนี้มีอะไรเด็ดๆให้ได้รับชมบ้างนะครับนะค่อยๆเล่นค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะครับให้ได้รับชมสำหรับช่องทางการติดต่อผมขึ้นไว้ให้แล้วนะพี่สายด่วนสายตรงเข้ามาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอนะครับมานะครับเดี๋ยวเรามาลองดูแล้วกันนะพี่นะนะครับมีอะไรให้พี่ๆได้รับชมบ้างนะครับ รายการแรกนะครับ รายการแรกเอาองค์นี้เลยพี่นะครับ อันนี้เป็นรูปหล่อนะครับรูปหล่อเอ่อน่าจะเป็นเรียกว่าอะไรห้วยเขนนะครับนะห้วยเขน อันนี้สาแดงขึ้นมาเป็นเม็ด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 เลยพี่ดูดิไหมรูปหล่อพิมพ์ห้วยเขน แล้วพี่ดูสาดิเห็นไหมดูสาดูคราบความเก่าแล้วกันพี่นะครับดูสาไหมดูคราบความเก่านะครับนะ ดูเนื้อโอ้โหเป็นไง นะครับเนี่ยเนื้อแบบเนี้ยที่พี่นะครับที่ต้องการนะเนื้อแบบนี้พี่นี่คราบกาวติดอยู่เลยนะครับคราบกาวยังติดอยู่เลยจ้ะพี่จ๋านี่คราบกาวด้านล่างนะครับเนื้อที่ผมชอบจังเลยพี่เฮ้ยนะเป็นสาแดงๆนะครับเออเป็นสาแดงๆนะครับชื่นชอบเนื้อเขาจังเลยนะครับสำหรับองค์นี้นะนะครับเอาไปสองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาท แล้วก็เตารีดนะนี่เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับพี่ดูเนื้อเนี่ย นะครับพี่ดูเนื้อนะครับดูเนื้อดูสาแดงดูคราบความเก่าอยู่ในเลี่ยมวินเทจนะครับดูเนื้อดูสาแดงดูคราบความเก่าที่อยู่ในก็เรียกว่าอยู่ในเลี่ยมวินเทจนะครับสำหรับเลี่ยมวินเทจแบบเนี้ยนะครับเนี่ยพี่นะครับผมถึงบอกว่าน่าตื่นตาและตื่นใจนะครับนะคราบด้านหลังครับพี่นะครับขึ้นมาเป็นเกล็ดกระดี่เลยพี่เอ้ยนะครับนะด้วยความเก่านะครับด้วยอารมณ์แห่งความเก่าไปแล้วสองร้อยนะครับเตารีดหลวงปู่ทวดอยู่ในเลี่ยมวินเทจนะครับแล้วก็เตารีดหลวงปู่ทวดเหมือนกันนะครับองค์นี้นะครับเป็นหลังหนังสือ นะครับหลังหนังสือนี้เก่าขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเรารับชมไปพร้อมๆกันนะครับ ถึงความเก่าขององค์นี้พี่ดูเนื้อด้านหลังนี่นะครับพี่ลองดูหลังหนังสือของเขานะครับนะโหยพี่เอ้ยนะครับนะขึ้นมาเป็นเม็ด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 เลยพี่เห็นไหมหลังหนังสือนะครับหนังสือความเก่าโอ้โหเก่าจริงนะครับเก่าจริงเอาอีกสองร้อยบาทนะครับเอาอีกสองร้อยบาทหลังหนังสือเห็นไหมนะครับผมบอกแล้ววันนี้นะครับเก่าๆแบบกระชากใจนะครับ รายการต่อไปเลยนะครับ อันนี้เป็นเหรียญสำหรับเหรียญนี้นะครับนะเป็นเหรียญที่ระลึกทำบุญนะครับนะส่งน้ำครับพี่ปีอะไรหนึ่งเจ็ดนะครับเหรียญปีหนึ่งเจ็ดหลวงพ่อพรหมนะครับด้านหลังเขียนว่าวัดช่องแค นะวัดช่องแคครับพี่โอ้โหมีเสี้ยนวิ่งด้วยนะนะครับที่พื้นนะธรรมดาที่ไหนแล้วพี่เห็นไหมดูเสี้ยนที่พื้นเนี่ย นะครับพี่ลองดูเสี้ยนที่พื้นเนี่ยแนววิ่งธรรมดาที่ไหนนะครับวิ่งแบบพรึบพรับเลยพี่เอ้ยนะครับเส้นเฉียงนะครับเฉียงไปประมาณสี่สิบห้าองศาได้ไหม <laughs> นะครับโอ้ยเส้นเฉียงเลยพี่เอ้ยนะครับองค์นี้นะ สองร้อยนะเห็นไหมราคานี่แหละพี่นะครับกำลังเหมาะสมนะราคานี่แหละนะครับแล้วก็อันนี้เป็นอะไรเนี่ยนะครับโอ้ยหลวงพ่อมุ้ยนะครับพี่หลังเข็มกัดนี่ดูเนื้อเนี่ย นะพี่ลองดูเนื้อซะก่อนนะครับหลวงพ่อมุ้ยหลังเข็มกัดนะครับพ่อมุ้ยองค์นี้ก็บอกแล้วว่านะครับนะธรรมดาที่ไหนแล้วนะครับเนื้อหนึบเนื้อแกร่งเนื้อเก่าอยู่แล้วนะครับเนื้อหนึบเนื้อแกร่งเนื้อเก่าอยู่แล้วครับพี่นะสำหรับหลวงพ่อมุ้ยนะหลังเข็มกัด นะครับหลังเข็มกัดธรรมชาติและมีความชัดเจนอยู่แล้วพี่นะครับหลังเข็มกัดธรรมชาติและมีความชัดเจนอยู่แล้วนะครับสำหรับองค์นี้นะ สองร้อยนะครับสองร้อยโอ้โหพี่เอ้ยนะครับราคานี้เนี่ยหาไม่เจออีกแล้วเออหาไม่เจออีกแล้วนะไปต่อครับพี่อันนี้เป็นลิง สำหรับองค์นี้นะครับเป็นลิงเขาเรียกลิงเอ่อลิงสามง่ามเนี่ยเนี่ยมีตีศูนย์นะสามง่ามอะไรเนี่ยนะครับหล่อโบราณนะครับคาบแดงนะครับคาบแดงคาบเบ้านะครับคาบแดงคาบเบ้าร่องรอยความเก่านะครับเออคาบแดงคาบเบ้าและร่องรอยความเก่าครับพี่เนื้อเหลืองอมเขียวนะครับเนื้อเหลืองอมเขียวพี่ดูเนื้อเลย เหลืองเหลืองอมเขียวเขียวนะครับเออเหลืองเหลืองอมเขียวเขียวครับพี่นี่ครับพี่นะนะครับนี่คือธรรมชาติและความชัดเจนนะฮะที่เป็นพิมพ์ยืนนะครับสำหรับองค์นี้นะพิมพ์ยืนนี่ดูดูร่องรอยเนี่ยเห็นไหมดูร่องรอยคราบความเก่าร่องรอยคราบเบ้าและร่องรอยการหล่อโบราณนะครับองค์นี้นะ สองร้อยนะครับสองร้อยพี่ฟังไม่ผิดนะครับราคานี้แหละเออสนุกดีฮะสนุกดีนะครับนี่ครับพี่องค์นี้อีกหนึ่งองค์ สำหรับองค์นี้นะครับเป็นของเอ่ออันนี้เป็น เป็นหลวงปู่สุขนะครับพี่นะนะครับปู่สุขปากคลองมะขามเท่านะพี่ดูเนื้อดูคราบไข่ดินะครับพี่ลองดูเนื้อและดูคราบไข่นะครับปู่สุขปากคลองมะขามเท่าเนี่ย โหปึกนะครับบอกคำเดียวเลยพี่เอ้ยนะครับปึกปักเลยนะครับดูเนื้อนะครับพี่ดูเนื้อนะครับบอกคำเดียวเลยปึกปักนะครับสำหรับองค์นี้อีกสองร้อยนะครับอีกสองร้อยอือหือเป็นไงล่ะพี่นะครับราคาสองร้อยนะครับแล้วก็อันนี้เนื้อว่านนะครับเนื้อว่านองค์นี้ผมบอกเลยว่านะครับนะชัดเจนด้วยคราบน้ำว่านคราบความเก่านะครับชัดเจนด้วยเนื้อนะครับด้วยเนื้อพระดูเนี่ย ด้วยเนื้อพระด้วยคราบความเก่านะครับนี่ดูเนื้อด้านหลังนี่ไหมร่องรอยลายนิ้วมือในการกดพิมพ์นะครับอันนี้เป็นเนื้อว่าน นะครับทั่วเนื้อว่านซึ่งเนื้อว่านแห้งๆเก่าๆเอาแบบว่าถึงๆเนี่ยหายากนะครับเนื้อว่านเนื้อแห้งเก่าๆแบบว่าถึงๆเนี่ยหายากเลยพี่นะครับแล้วไม่ค่อยได้เจอเจอนะนี่ในเลี่ยมเนี่ยเลี่ยมแขวนเลี่ยมใช้นะครับผมก็ไม่รู้ไม่แยกแยะพิมพ์เขาไม่ออกพี่แต่หน้าตาบอกเลยว่ามีมิติมากๆนะครับหน้าตาบอกเลยว่ามีมิติมากเอางี้แล้วกันพี่เอาสามร้อยนะครับเออเอาสามร้อยนะแล้วก็องค์นี้สินะครับเออองค์นี้สินะครับนะขออนุญาตหยิบถุงนะครับหยิบถุงซิปเอาไว้เขียนเออเอาไว้เขียนองค์นี้ก็จะเป็นพระสมเด็จครับพี่นะครับรงชาติรงรักปิดทองนะครับองค์นี้นะเนื้อด้านในพี่สังเกตจากเนื้อด้านในอย่างเดียวเลยพี่นะมีความหนึบความนุ่มดูง่ายสบายตานะครับองค์นี้นะมีความหนึบความนุ่มดูง่ายสบายตาครับพี่นะครับคาบนี่เป็นชั้นชั้นชั้นเลยเนี่ย เฮ้ยคาบเป็นชั้นเลยนะพี่นะครับแล้วดูตรงนี้เนี่ยไหมเนี่ยความหนึบเนี่ยตรงนี้เนี่ยที่แหว่งแหว่งว้าวๆลงเนี่ย <laughs> ที่แหว่งแหว่งว้าวๆนะครับด้านหลังครับพี่ นะบอกเลยว่าเป็นฝ้าเป็นผลึกเลยนะครับเป็นฝ้าเป็นผลึกเป็นคราบความเก่านะพี่นะนะครับสำหรับองค์นี้นะเอาไปสามร้อยแล้วกันเดี๋ยวผมเขียนหมายเลขไว้ให้นะครับขออนุญาตหาถุงซิปก่อนนะครับเดี๋ยวเขียนหมายเลขไว้ให้นี่นี่ใส่แบบนี้เลยนะครับใส่แบบนี้เรามาใส่ได้ไหมเนี่ยถุงก็เล็กไปซะอีกเออถุงใหญ่ๆหน่อยสินะครับถุงใหญ่ๆอยู่ตรงไหนหมดนะครับขออนุญาตหาถุงสักครู่เดียวนะครับขออนุญาตหาถุงสักครู่เดียวพี่นะครับถุงใหญ่ๆหายไปไหนหมดนี่เลยพี่นะครับเอาเอาเอาเอียงเอียงเอียงนะครับนี่เลยพี่นะครับหมายเลขหนึ่ง ผมบอกแล้วผมนี่เล่นง่ายๆนะครับไม่ได้อะไรมากมายพี่หน่อยเลขหนึ่งสามร้อยบาทนะครับบอกหมายเลขและบอกราคาผมด้วยนะครับจะได้รู้ว่าเป็นองค์นี้นะครับหมายเลขหนึ่งสามร้อยบาทนะครับเห็นไหมสั้นๆง่ายๆได้ใจความนะครับแล้วก็องค์นี้ครับพี่อันนี้เป็นหลวงปู่ทิมครับพี่มีจีวรอยู่เขาเรียกอะไรมีจีวรรองด้วยไหมนะครับจีวรหรือผ้ายันเอาให้แน่อ่าจีวรหรือผ้ายันเอาให้แน่นะครับอันนี้ก็อย่างว่าเลยพี่นะครับไม่ว่าจะไม่รู้ว่าเป็นจีวรหรือผ้าไอหรือผ้ายันนะเนี่ยที่เป็นยันยันไอแดงๆเนี่ยนะครับสำหรับองค์นี้นะเอาไป เอาสองร้อยเอานะครับผมตัดสินใจให้เลย <laughs> นี่ครับผมตัดสินใจให้เลยแล้วก็องค์นี้นะครับเป็นทวดว่านมีคาบทองนะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านมีคาบทองนะครับพยายามอธิบายให้ชัดเจนด้วยนะพี่นะนะครับเพราะว่าบางอย่างอ่ะ ของคล้ายๆกันสินค้าคล้ายๆกันนะครับยังไงก็ขอความชัดเจนนิดนึงนะครับบอกว่ามีคาบทองอะไรอย่างเงี้ยนะผมจะได้หยิบองค์ถูกนะเออผมจะได้หยิบองค์ถูกกับพี่นะครับสำหรับองค์นี้นะ นะครับสำหรับองค์นี้นะเอาแบบว่าเบาๆแล้วสองร้อยนะครับเอาสองร้อยแล้วก็พระปากน้ำนะครับพระผงของขวัญปากน้ำพี่ดูเนื้อเนี่ยนะพระผงของขวัญปากน้ำนี่ครับ โอ้โหแล้วอยู่ในเลี่ยมเก่าเลี่ยมโบราณนะดูเนี่ยนะครับอยู่ในเลี่ยมเก่าเลี่ยมโบราณเลี่ยมพับหลังมาอย่างสวยอย่างงาม นะครับเลี่ยมมาอย่างเดิมๆเลยพี่นะครับสำหรับพระปากน้ำองค์นี้สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทอีกแล้วนะครับแล้วก็องค์นี้เป็นเข่ากว้างนะครับเป็นพิมพ์เข่ากว้างนะครับหลวงพ่อพรหมนะครับหลวงพ่อพรหมเข่ากว้างนี่ดูเนื้อนี่นะครับอันนี้เป็นเนื้อออกคล้ายๆชาร์ปรถไฟไหมนะครับใช่ใช่รุ่นชาร์ปรถไฟไหมนะครับเนื้อออกแบบว่าดูดิเนื้อออกเงินเงินวาวๆนะครับนะด้วยความแห้งจนขึ้นแดงนะครับด้วยความแห้งจนขึ้นแดงนะครับนะหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค นะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับพี่นะครับสำหรับองค์นี้นะนะครับหลวงพ่อพรหมเข่ากว้างเอาสองร้อยนะครับเอาสองร้อยนะครับบอกแล้ววันนี้นะพี่นะนะครับราคากระชับมิตรไปเลยนะครับราคากระชับมิตรไปเลยแล้วก็องค์นี้นะองค์นี้เป็นพระยาพิชัยดาบหักนะครับเออพระยาพิชัยดาบหักนะครับจังหวัดอุตรดิตถ์ นะครับจังหวัดอุตรดิตถ์ครับพี่นะครับโอ้โหอุตรดิตถ์แล้วเนื้อแบบนี้พี่นะครับแล้วเนื้อแบบนี้อยู่ในเลี่ยมเดิมๆนะนะครับอยู่ในเลี่ยมเดิมๆนะพี่นะนะครับในราคาสองร้อยบาทไม่คว้าหรอพี่นะครับในราคาสองร้อยบาทไม่คว้าหรอพี่นะครับเราไม่มีแล้วนะนะครับเออแบ่งเลยสองร้อยนะครับสองร้อยบาทนะครับเดี๋ยวไปต่อเออเดี๋ยวไปต่อครับพี่องค์นี้เลยนะครับอันนี้เป็นขุนแผน สำหรับองค์นี้นะนะครับขุนแผนเออขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับวัดพระหัตถ์ไร่ครับพี่นะครับขุนแผนหลวงปู่ทิมนี่ดูเนื้อค่อยๆไล่ดูเนื้อดูบอลทองดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรงนะครับและดูเนื้อหามวลสารเนี่ยผมบอกเอ่อขออนุญาตบอกเลยว่าเนื้อหาเขาแน่นหนึบนุ่มดูง่ายสบายตานะครับด้านหลังครับพี่ตรากุดสองดอกนะครับเห็นไหมดูตะกรุดเด ตรากุดสองดอกนะครับหลวงปู่ทิมนะครับนะเออหลวงปู่ทิมตะกรุดสองดอกโอ้โหพี่เอ้ยนะครับไม่น่าพลาดอ่าไม่น่าพลาดนะพี่นะครับแล้วนี้เหมือนจะเป็นโค้ดไหมเนี่ยตรงเนี้ยหรือเป็นร่องรอยลายนิ้วมือเอาให้ดีดิเออเอาให้ดีดิเอาสองร้อยนะครับเอาสองร้อยง่ายๆนะครับง่ายๆแล้วก็อันนี้เป็นพระเขาเรียกว่าพิมพ์หลวงพ่อโตบางกระทิงนะครับแต่เป็นพิมพ์เล็ก เนี่ยดูเนื้อเนี่ยนะเป็นพิมพ์หลวงพ่อโตบางกระทิงแต่เป็นพิมพ์เล็ก นะครับแม่ เนี่ยดูเนี่ยเห็นไหมดูร่องรอยลายนิ้วมือด้านหลังเนี่ยนะครับดูร่องรอยลายนิ้วมือด้านหลังนี่นะครับองค์นี้นะนะครับต้องขออนุญาตบอกเลยว่าเนื้อแห้งเนื้อเก่ามวลสารแน่นๆเลยเออเนื้อแห้งเนื้อเก่ามวลสารแน่ๆเลยนะครับและราคาผมไม่ได้รุนแรงด้วยนะครับเอาไปอีกสองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาทพี่ดูเนื้อพระและดูหน้าพระเอานะครับอันนี้เป็นพระสมเด็จนะครับเออเป็นพระสมเด็จครับพี่นานๆจะเจอนะเนื้อแบบนี้นะครับเนื้อแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับออกส้มออกเหลืองนะครับออกส้มออกเหลืองเลยพี่นะครับเนื้อแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับแล้วน้ำมันแบบนี้นะไม่ค่อยได้เจอเจอนะนะครับน้ำมันตังอิ้วแบบนี้ไม่ค่อยได้เจอเจอซะด้วยนะครับดูเนื้อด้านหลังนี่เป็นไงนะครับดูก้อนมวลสารที่เป็นก้อนก้อนก้อนนะครับรอยปีรอยแย้ร่องรอยความเก่านะเป็นธรรมชาตินะพี่นะนะครับเนี่ยมวลสารเขาเป็นก้อนอยู่แล้วพี่ก็มองออกนะครับพี่ๆมองกันออกอยู่แล้วนะครับเอาราคาแบบกระชับมิตรเลยนะครับหมายเลขสองเออราคากระชับมิตรหมายเลขสองนะครับซึ่งมันเป็นราคาเบาอยู่แล้วพี่นะครับอันนี้เป็นอะไรเนี่ยเอาถุงนี้ใส่ไปแล้วกันนะครับเออถุงนี้ใส่ไปแล้วกันนะพี่นะนะครับขออนุญาตเขียนเลยนะครับนี่ขออนุญาตเขียนเลยพี่หมายเลขสองสามร้อยบาทนะครับนี่นะพี่นะหมายเลขสองสามร้อยบาท ง่ายๆสั้นๆได้ใจความนะครับง่ายๆสั้นๆได้ใจความครับพี่นะครับเดี๋ยวเราไปกันต่อนี่ครับเดี๋ยวเราไปกันต่อกับพระองค์นี้นะครับโอ้โหองค์นี้ผมบอกเลยว่านะครับนะเนื้อกะลาเลยพี่ผงคุกรักออกโซนกะลาหลวงพ่อแก้วนะครับหลวงพ่อแก้วนี่ดูเนื้อเนี่ย นะครับพี่ดูเนื้อนี่นะครับหลวงพ่อแก้วเอางี้แล้วกันนะครับสำหรับหลวงพ่อแก้วองค์นี้นะครับนะราคาแบบว่าเบาๆเออเบาๆแบบเร้าใจไปเลยสองร้อยนะครับสองร้อยมีที่ไหนแล้วพี่นะครับเนื้อแบบนี้สองร้อยนะครับเราก็ยังไม่หมดหรอกพี่นะองค์นี้ สำหรับพระองค์นี้นะพระองค์นี้เป็นพระเนื้อผงน้ำมันครับพี่นะเป็นสมเด็จผงน้ำมันหลังศิวลีนะครับบางท่านก็บอกหลวงพ่อกวยจะใช่หรือไม่ใช่อันนี้ก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรนะก็ต้องพิจารณากันอีกทีนะนะ <laughs> นะต้องพิจารณากันอีกทีเพราะว่าหนึ่งคืออาศัยได้เดิมได้เก่านะครับนี่ผมอาศัยมาให้นี่คือเดิมๆเก่าๆนะครับเดิมๆเก่าๆแห้งๆปริๆแย่ๆเนี่ยดูด้านข้างนี่ไหมเนื้อใสหนึบนุ่มนะเนื้อใสหนึบนุ่มนะครับนี่นี่ดูเนื้อนี่อืมเป็นไงนะครับดูเนื้อเนี่ยเนี่ยดูเนื้อเนี่ยเนี่ยครับเนื้อใสหนึบนุ่มนะครับพระศิวลีนี่คมชัดลึกนะครับพระศิวลีคมชัดลึกเอาสองร้อยนะครับเอาสองร้อยราคาง่ายๆนะครับเออราคามาตรฐานไปเลยนะครับแล้วก็พระลีลานะครับสำหรับลีลาหนังตะลุงหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับพี่เนื้อผงยานะครับ อันนี้ออกไปทางโซนเนื้อผงยานะครับเนื้อผงยาเป็นอย่างไรนะครับพี่ดูเนื้อดินะครับขึ้นไขขาวเออขึ้นไขขาวเลยพี่เนื้อผงยานะครับด้านหลังก็จะเป็นเขาเรียกอะไรเดี๋ยวร่องรอยลายนิ้วมือในการกดพิมพ์นะครับร่องรอยลายนิ้วมือในการกดพิมพ์พระและนี่คือตัวยันนะครับนี่คือตัวยันอย่างชัดเจนและเป็นธรรมชาตินะครับอันนี้เป็นเขาเรียกพระลีลาหนังตะลุงสองร้อยบาทนะครับเออสองร้อยบาทไปต่อครับพี่นะครับเหรียญ สำหรับเหรียญเหรียญนี้นะพี่นะนะครับรากยาวไปเลยดูดูเหรียญเนี่ยนะครับพี่ดูเนื้อเหรียญดูพิมพ์เหรียญเนี่ยดูรูปแบบรูปทรงเหรียญนะครับสำหรับเหรียญแบบนี้นะครับนะเป็นของหลวงพ่ออะไรนะครับเออยาท่านคำบุนะครับยาท่านคำบุวัดกุดชมพูนะครับเออวัดกุดชมพูสองร้อยพี่นะครับราคานี้ต้องให้ไวนะครับราคาสองร้อยนะครับนะยาท่านคำบุสองร้อยบาทนะครับเออยาท่านคำบุเอาไปสองร้อยบาทนะครับไม่ได้รุนแรงอันนี้เป็นสมเด็จหลวงพ่อวงมาสมเด็จตัวหนอนอ่ะใช่ไหมสมเด็จตัวหนอนหลังอ่าหลังนกสาริกาปะนะครับหลวงพ่อวงวัดปริวาสอะพี่แล้วดูเนื้อเขาดินะครับพี่ลองดูใจกลางเนื้อด้านในนะครับนะขาวแบบว่าเป็นคราบแป้งเออขาวแบบว่าเป็นคราบแป้งครับพี่นะครับดูใจกลางเนื้อด้านในนะครับพี่ลองดูเนี่ย โอ้แบบมองแล้วมันเป็นธรรมชาติไงนะครับนี่ดูเนื้อนะครับมวลสารเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับมองดูแล้วเป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็ด้านหลังนี่ดูนี่มาเป็นรูปนกเลยเนี่ย อันนี้คือสัญลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับสำหรับอันนี้เป็นสัญลักษณ์ของเขาอยู่แล้วครับพี่เนี่ยครับสำหรับหลวงพ่อวงวัดปาริวาสเนี่ยครับอันนี้เป็นสมเด็จนกอันนี้เป็นรอยจานหรืออะไรเนี่ยเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้เป็นรอยเขาเรียกรอยอะไรอะรอยดินสอจานหรือเปล่าเนี่ยดำๆเนี่ยเอางี้แล้วกันพี่นะครับองค์นี้ขอราคานิดนึงเอาสามร้อยนะครับสามทุกอย่างนี่พร้อมส่งนะครับอย่าลืมนะทุกอย่างของผมพร้อมส่งตลอดนะครับแล้วก็พระหูยาน นะครับพระหูยานของเราก็บอกแล้วว่าไม่ธรรมดาพี่ดูเนื้อเนี่ยดูเนื้อดูพิมพ์นะครับลพบุรีจ๋าๆเลยพี่นี่ครับของเราลพบุรีจ๋าๆอยู่แล้วนะครับสำหรับพระหูยานองค์นี้ นะครับสำหรับพระหูยานองค์นี้นะนะครับราคานี้แหละเออราคาเบาๆเออราคานี้แหละพี่ราคาเบาๆสามร้อยบาทจะพี่หลังลายผ้าชัดเจนอยู่แล้วนะครับหลังลายผ้าชัดเจนอยู่แล้วพี่นะครับขอสามร้อยบาทนะครับองค์นี้นะสามร้อยบาทนะครับเออสามร้อยแล้วก็พระปิตานะครับเป็นพระปิตานะครับตะกรุดหนึ่งดอกจัมโบ้นะครับจัมโบ้หลวงปู่โตะนะครับโอ้โหเนื้อแม่งแตกรายงานเลยพี่ดูเนื้อดินะครับเนื้อใช้จริงเออเนื้อใช้งานจริงพี่ไม่ติงนังๆนะครับนะร่องรอยในการใช้แบบเป็นธรรมชาติอยู่แล้วพี่นะครับไม่ว่าจะเป็นร่องนิ้วร่องมือร่องแขนนะครับร่องนิ้วร่องมือและร่องแขนนะครับด้านหลังเป็นหลังจันห้านะครับเออด้านหลังเป็นหลังจันห้าครับพี่นะครับดูเนื้อดีนะครับยิ่งกว่าเนื้อสมเด็จอีกนะครับโอ้โหหนึบนุ่มดูง่ายสบายตานะครับหนึบนุ่มดูง่ายสบายตานี่พี่ดูเนื้อเลย เอาไปสองร้อยนะครับโอ้โหพี่ดูราคานะครับสองร้อยบาทเนาะแล้วก็อันนี้วัดท้ายตลาดเอ้ยไม่ใช่วัดท้ายตลาดดิอันนี้ปีรันครับพี่พิมพ์ซุ้มประตูนะครับแต่พระใช้พระศึกไปบ้างนะครับเออพระใช้พระศึกไปบ้างนะครับนะปิรันพิมพ์ซุ้มประตูครับพี่นี่ดูเนื้อเนื้อต้องอมเขียวออกเขียวอยู่แล้วพี่นะครับปิรันนะครับนะร่องรอยลายนิ้วมือครับพี่เนื้อนี่เลื่อมเลยเออเนื้อนี่เลื่อมนี่แกร่งเลยนะ นะครับเอางี้แล้วกันเอาไปสองร้อยนะครับง่ายๆเออแล้วก็ขุนแผนเคลือบ สำหรับขุนแผนเคลือบของเรานะครับพี่ดูเนื้อซะก่อนนะครับเนื้อขุนแผนเคลือบนี่ดูเนี่ยไหนค่อยๆไล่ดูเนี่ย นะครับขุนแผนเคลือบนะครับร่องรอยการปริการแยะร่องรอยการลั่นการแตกนะครับของความเก่าและเป็นธรรมชาติเนี่ยดูเนื้อเนี่ย นะพี่ลองดูเนื้อดิค่อยๆไล่ให้ดูเนี่ยนะครับดูเนื้อด้านหลังเนี่ยเป็นไงนะครับความแห้งนะความแห้งเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะพี่นะนะครับของขุนแผนเคลือบกู่วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับวัดใหญ่ชัยมงคลหรือจะเป็นเออเขามี สามสี่กู่นะกู่วัดอัมพวาหรือที่ไหนอีกอะนะครับนะเขาขึ้นหลายกู่เหมือนกันเออขึ้นหลายกู่เหมือนกันพี่แต่พระเนี่ยแห้งเก่าเดิมดิสองร้อยนะครับสองร้อยบาทอันนี้เหรียญนะครับนะซึ่งเป็นเหรียญของหลวงพ่อจันทร์นะครับหลวงพ่อจันทร์ที่ไหนอะนะพ่อจันทร์เกเกวโรอะไรเนี่ยนะพี่นะนะครับนะหลวงพ่อจันทร์ครับพี่วัดอะไรวัดเพลงใช่ไหมวัดเพลงวัดอะไรเนี่ยนะครับอันนี้ไม่รู้ที่นะ นะวัดเพลงวัดอะไรเนี่ยเอาสองร้อยครับพี่ปีหนึ่งเจ็ดนะครับรุ่นหนึ่งนะครับศักดิ์ศรีรุ่นหนึ่งอีกแล้วนะพี่นะนะครับอย่าพลาดเอ้ยอย่าพลาดอย่าพี่นะครับรุ่นหนึ่ง สองร้อยบาทนะครับรุ่นหนึ่งสองร้อยนะครับแล้วก็เป็นแม่นางกวัก สำหรับองค์นี้นะครับแม่นางกวักเนื้อผงน้ำมันนะครับเออแม่นางกวักเนื้อผงน้ำมันครับพี่โอ้โหหลุดมือเลยนะพี่นะนะครับดูความเข้มขลังเนี่ยนะพี่ลองลองดูความเข้มขลังนี่นะครับแม่นางกวักเนื้อผงน้ำมันเอาไปสองร้อยนะครับไปสองร้อยแล้วก็พระเนื้อดินนะฮะพระเนื้อดินอันนี้ด้วยความเก่านะพี่นะนะครับพี่ลองดูเนี่ยนะครับด้วยความเก่านะเป็นพระชินราชนะครับเนื้อดินอ่าเป็นเนื้อดินชินราชนะครับด้านหลังมีตัวยันคล้ายๆตัวยันตัวพอพานเนี่ยนะครับแล้วมีตัวยันอีกหนึ่งตัวนะครับเนี่ยดูดินี่คือพระที่เป็นธรรมชาติพี่นะครับพระดูง่ายอยู่แล้วเอาสองร้อยนะครับเอาสองร้อยรายการสุดท้ายและท้ายสุดนะพี่นะนะครับเป็นพระลีลาเม็ดขนุนโอ้โหแล้วดูคาบกรุเนี่ยนี่ดูคาบกรุองค์นี้นะพี่นะนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนเลยว่านะครับพี่ลองดูคาบกรุนะครับนะดูคาบกรุดูคาบความเก่าเอาแล้วกันเนี่ย เห็นไหมดูคาบกรุดูคาบความเก่านะครับองค์นี้ขอราคานิดนึงนะครับเออองค์นี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าขอราคานิดนึงนะครับราคาก็ไม่ได้เอารุนแรงมากมายหรอกพี่นะขอราคากันนิดนึงนะพี่นะนะครับสำหรับองค์นี้นะนะเป็นพระลีลานะเป็นพระลีลาครับพี่นะลีลาเม็ดขนุนนะครับพระลีลาเม็ดขนุนองค์นี้นะ สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทอ่ะรายการสุดท้ายและท้ายสุดนะพี่นะนะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆได้สนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ